เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย คนเรามีต้นทุน ที่ได้มาเนี่ยไม่เท่ากันจริงๆเลยนะครับ บางคนก็ได้ต้นทุนในเรื่องของรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการมากก็สามารถที่จะต่อยอดไปเป็น ดารานักร้องหรือนักแสดงอะไรได้รายได้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางคนก็ต้นทุนมา เกิดในครอบครัวที่ดีมีพร้อมทุกอย่างนี่ก็ไปได้โลดเหมือนกันเลยนะครับ แล้วบางคนก็ได้ต้นทุนมีพรสวรรค์ติดตัวมา มีความสามารถในด้านกีฬาการดนตรีนี่ก็ไปได้โลดเหมือนกันนะครับแต่บางคนเนี่ยต้นทุนไม่มีเลยเกิดมาก็อยู่ในฐานะครอบครัวที่ยากจน ความสามารถพิเศษอะไรก็ไม่มีสักอย่างนะครับ ก็ไปได้อย่างต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่า ปลายทางของแต่ละคนเนี่ยจะเหมือนกับเริ่มต้นนะครับคนที่ต้นทุนสูงๆเนี่ยสุดท้ายก็ มีค่าด้อยกว่าคนที่ต้นทุนต่ำๆนะครับ จากสิ่งที่เราเห็นเนี่ยบางทีคนที่มีต้นทุนสูงเนี่ยก็มักจะหลงระเริงกับต้นทุนที่ตัวเองมี สุดท้ายเนี่ย พอถึงวันหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะ ดูแลรักษาสิ่งที่ตัวเองมีได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คนที่ต้นทุนต่ำๆเนี่ยก็มีความมุ่งมานะพยายาม ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆสุดท้าย วันสุดท้ายของเขาเนี่ยกลับกลายเป็นวันที่มีต้นทุนสูงกว่าปรากฏการณ์เหล่านี้มีให้เห็นเยอะแยะ ใน ชีวิตของเราทุกคนที่เห็นกันนะครับเราอาจจะเคยได้ยินข่าวของ ใครสักคนหนึ่งที่เคยมีเงินเยอะมากๆประเภทที่ว่าทานอาหารมื้อละครึ่งแสนอะไรเงี้ยสุดท้ายณวันนี้ ก็ อาหารจะกินในแต่ละมื้อแทบจะไม่มีอะไรประมาณนี้จากคนที่เคยมีชีวิตที่หรูหรามากๆ กลับกลายเป็นว่าที่ซุกหัวนอนก็แทบจะไม่มีต้องไปอาศัย ชายคาของผู้อื่นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราเนี่ย คือบอกตามตรงเลยว่า ต้นทุนจะมาไม่เท่ากันก็จริงอยู่แต่เราก็สามารถที่จะพัฒนาต้นทุนชีวิต ที่เรามีอยู่ ได้นะครับ วิธีการที่จะเพิ่มต้นทุนให้กับตัวเองมันก็มีหลายวิธีนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะมุ่งมั่นไปทางไหนนะครับบางคนก็มีการตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ว่าวันนี้ฉันยากจนเหลือเกินครอบครัวลำบาก ฉันจะต้องให้พ่อแม่ฉันต้องอยู่ดีกินสบายในวันข้างหน้าให้ได้ฉันต้องมีวิธีที่จะ หาเงินฉันต้องดิ้นรนและฉันจะต้องไม่อายทำกินนะครับ พอพูดถึงการไม่อายทำกินเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของหลายคนนะครับที่กลายเป็นคนร่ำรวยมีเงินทองมากมายมหาศาลในขณะนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าคนที่ร่ำรวยมากๆในช่วงวันนี้เมื่อเราได้ศึกษาชีวิตเขาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ ในเบื้องต้นของชีวิตเขาจะมีต้นทุนที่ต่ำมากประมาณว่าติดลบหรือยากจน อาจจะเคยเห็นได้หลายคนในเมืองไทยนะครับบางคนก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในขณะนี้ ก็ตอนที่เขาวัยเยาว์เนี่ยเขาลำบากมากแต่เขาก็พยายามที่จะพัฒนา ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกได้ว่าโลกนี้ถึงแม้มีใครจะพูดเสมอว่ามันถูกกำหนดชีวิตไว้แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยจะกำหนดชะตาชีวิตไม่ได้นะครับขอมีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย ผมมั่นใจว่าทุกคนต้องได้ดีแน่นอนนะครับวันนี้ถ้าใครเหนื่อยเมื่อยล้าก็พักก่อน ส่วนคนที่รอคอยวาสนาเนี่ยก็ค่อยคุณรอคอยต่อไปนะครับรอไปหลายๆชาติโอกาสที่จะมาถึงนี้ยากมาก คำว่าโอกาสเนี่ย ถ้าเรารอโอกาส ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราวิ่งหาโอกาสเนี่ย ผมมั่นใจว่าโอกาสที่เจอมากกว่า ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องศึกษาหาขั้นตอน หาวิธีที่จะไปสู่จุดหมายนั้นนะครับแต่ ขอบอกไว้ว่า คำว่าอดทนเนี่ยเป็นสิ่ง เป็นเครื่องมือเป็นทุนเป็นอุปกรณ์ให้เราไปสู่ความสำเร็จนะครับหลายคนต้องล้มเลิกความตั้งใจ เพราะว่า ทำไปแล้วพักใหญ่ๆเนี่ยก็ยังไม่เห็นไหนเลยก็เลยต้องท้อแท้อะไรประมาณนี้เพราะนั้นอดทน บางทีเราอาจจะกระดึบนะฮะจะว่ากระดึบอีกนิดนึงเนี่ยก็อาจจะถึงเส้นชัยแล้วก็ได้นะครับแต่เราก็ไม่กระดึบก็เลยอยู่แค่นั้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการที่จะ ทำให้ชีวิตของตนเองเนี่ยมีความสุขนะครับ อยากจะบอกว่า ความร่ำรวยไม่ใช่ความมั่นคงของชีวิตนะครับ ความมั่นคงของชีวิตเนี่ย คือการที่วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรเนี่ยเราก็ยังสามารถดำรงฝ่าฟันไปด้วยนะครับหลายคนมองว่าการที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายคือความมั่นคงบอกเลยว่านั่นไม่ใช่ครับความมั่นคงของชีวิตคืออะไรเนี่ย คือผมเคยได้ยินผู้รู้ก็กล่าวไว้ว่า มีการวางแผนไว้ข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ถึงเงินที่มีอยู่มากมายในขณะนี้จะไม่มีแล้วเนี่ยก็ยังสามารถมีทางออกหรือทางที่จะไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้น เราจงเข้าใจเสมอว่า การที่เรามีเงินทองมากมายมหาศาลขนาดนี้ไม่ใช่ความมั่นคงสักวันหนึ่งมันอาจจะหมดไปก็ได้ส่วนเราที่ยากจนเหลือเกินความมั่นคงไม่มีวันนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราวันข้างหน้าเราจะหมดหนทางจนกระทั่งจนเหมือนเดิมนะครับแต่ขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองที่มีชีวิตชีวาที่ดีขึ้นเนี่ยบอกได้เลยว่าทำทุกคนนะครับ อยากจะบอกว่าเป้าหมายชีวิตของคนเราไม่ใช่ความร่ำรวยเงินทอง มากมายมหาศาลครับแต่เป้าหมายของเราทุกคนก็คือความมั่นคงของชีวิตนะครับไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรเนี่ยก็มีความมั่นคงในชีวิตก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ เราได้กินอาหารครบ3มื้อได้นอนหลับเต็มอิ่ม เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสวัสดีครับ